ของหลวงปู่
เลขทะเบียนรถของหลวงปู่ศิลา
ถูกมากี่งวดแล้ว
รถเบนซ์ของท่าน ยังไม่ออกเงินมันจะออกงวดนี้แหละ
บ่
เพราะมันอั้นมานานแล้วมันอยากจะออกใจจะขาดแล้วงวดนี้มาแน่
รถเบนซ์ยังไงก็ต้องออก
มาแน่ได้ขี่เบนซ์ก็อีกคราวนี้ล่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ขอให้รวยรวยรวย
มันเจ้าเฮ็ดเผอมันเจ้าเฮ็ดเผอ
อันนี้กระติบข้าวไม้ไผ่ไล่ค่ะเป็นงาน
กระติบข้าวไม้ไผ่
handmade เลยนะคะ สานเองค่ะ สานเอง
โอท็อปของจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอเขาวงเลยนะครับผม
อ้าว present present
ตีนเฮ็ดมาจากไม้ย่อครับเขาเรียกว่าไม้มงคลนะครับหวายเนี่ยเย็บนะครับเป็นหวายมงคลนะ
ค่ะ
หวาย9นิ้วนะฮะเอามา
หวาย
ก็คือทำเอา9นิ้วแล้วมานับดูแล้วมาร้อยนี่
เอามาจากไสเนาะ
9โว้ยอยู่ตะขวง
อยู่ตะเขาวง
อยู่จากเอามาแต่ผู้พาน
โอ้อันนี้เด้
กุดบอดกุดบอด อ่ะ
เอาติบเท่าไหร่ติบเท่าไหร่ติบเท่าไหร่
ติบนี่อยู่ที่200 บาทจ้า
ใครเข้ามาก็สามารถ
กระติบข้าว 200 บาท
มาอุดหนุนได้นะคะ
มาอุดหนุนได้ที่พระธาตุหมื่นหินนะครับแผงหน้าวัด
ที่ พระธาตุหมื่นหินค่ะ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแบบคุณนาย สายเสมอ
ใบละเท่าไหร่คะ
นี่นะใบเท่าไหร่คะ ใบละ 500 500ค่ะ
50 บาท <laughs> ว้ายขายถูกเลย
สวยๆเลยนะจ๊ะงาน handmade จ้า
โอ้สวยมากเลยค่ะพี่น้อง
สวยหรูหราหมาเห่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
หรูหราหมาเห่าค่
นี่
เปิดดูได้เงินล้าน
ใส่เงินล้านได้นะจ๊ะ
ะ โอ
ใส่เงิน้ได้30 ล้านลอตเตอรี่5ใบเลยจ้านี่
งวดนี้30 ล้านมีตัวไหนมาฝาก FC ไหมจ๊ะ
30 ล้าน เนาะงวดนี้ได้มาแล้ว885เรียกทะเบียนรถหลวงปู่ศิลา
ตัวใด เอาบ่
จัดหนักจัดเต็มนี่
ชนะจะเต็ม
จัดเต็มเลย
เอาใส่กระเป๋าใบนี้บ่
ซื้อน้อยถูกน้อยซื้อมากถูกมากไม่ซื้อไม่ถูกเลย
ถูก โอ
ต้องจัดแล้ว
้ อัน
พลิกชีวิต
เป็นเลขทะเบียนของหลวงปู่
เลขทะเบียนรถของหลวงปู่ศิลา
ถูกมากี่งวดแล้ว
รถเบนซ์ของท่านยังไม่ออกเงินมันจะออกงวดนี้แหละ
บ่
เพราะมันอั้นมานานแล้วมันอยากจะออกใจจะขาดแล้วงวดนี้มาแน่
โอ้ รถเบนซ์ยังไงก็ต้องออก
มาแน่ได้ขี่เบนซ์ก็อีกคราวนี้ล่ะ
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนด้วยนะนี่เนาะ
บารมีหลวงปู่ สุดยอดครับผม
นะคะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว ให้ถามแน่ เขาแล้วพอเดียวถึงจะงวดแล้วแต่บ้านเฮาหัน
โอ้โห พูดก็พูดนะครับบารมีหลวงปู่ศิลาเนี่ยมีคนถูกรางวัลที่1แล้ว2งวดติด
ค่ะ
งวดแรกถูก18ล้านถวายเงินหลวงปู่1,200,000
ค่ะ
นะครับงวดที่2 ถูก12ล้านมาถวายหลวงปู่1ล้าน
สอง ปาด
นะครับมาถวายท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
แล้วก็พลิกชีวิต
พลิกชีวิต
นะครับ ใช่ท้าวเวสสุวรรณแห่งโชคลาภ
ทำยังไงถึงมาขอแล้วได้โชคคนอื่นเขาก็อยาก้มาขอเหมือนกัน
ได ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ อธิษฐานจิตแล้วขอกับท้าวเวสสุวรรณรำลึกถึงหลวงปู่
ค่ะ
ชีวิตดีขึ้นแน่นอนครับผม
หลวงปู่อะไรคะ
หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับตอนนี้ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นท่านเจ้าคุณแล้วครับพระราชโสพลญาณครับ
วันนี้เป็นวันดีใช่ไหมคะ
วันนี้เป็นวันดีวันที่18เดือน8นะครับผมเลิกดี
วันอะไรนะ
วันที่18เดือน8ครับ
ฟังชัดๆเด้อพี่น้องวันที่
18เดือน8ครับมาแน่ครับ1881ครับ
<laughs> ฟันธง
ฟันธงครับผมเอา
แน่นอนแน่นอน
ท่วมมิดด้ามแน่ ถูกแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนตะกร้าโอท็อปของจังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้ อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชม
ถิ่นเมืองน้ำดำนะครับ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะสินค้าโอท็อปของกลุ่มชาวบ้านจ้า
ร้าน อันนี้ร้านของกลุ่มชาวบ้านเหรอคะ
ร้านหัตถกรรมของกลุ่มชาวบ้านนะครับ
มีสินค้ามากมายอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวให้โชว์
มันจะมีหลากหลายนะครับ
สินที่คุณพี่ present สินค้าแต่ละตัวแล้วก็
ว้ายสู่กันไม่มาบอยกูเว้าเลยเนาะ
ไม่ฝากเบอร์โทรไปด้วยเผื่อใครอยากจะส่ง
เบอร์โทร คุณครูเบอร์โทรมา เพื่อผู้บ่าวจะโทรหาเนี่ยจะได้ผัวก็อีกคราวนี้แหละ
ไม่เดี๋ยวเผื่อเขาอยากจะ
แม่ค้าโสดนะ
นะคะ
นี่คือคนที่อยู่เบื้องหลังความสวยงามทั้งสิ้นนะครับ
อ๋อเหรอคะ
นี่ฮะผู้อยู่เบื้องหลังคนที่ทำ
ก็ ส่งออนไลน์ไหม
ออนไลน์ค่ะออนไลน์ส่งได้
ออนไลน์ส่งครับส่งทั่ว
โอ
ค่ะ
ประเทศครับผม
เค
ใช่ค่ะ
สิงคโปร์ฮ่องกงฟิลิปปินส์อินโดนะครับผมมาเลเซียหรือว่าส่งไปเกาหลีเนี่ยนะครับ
สินค้าเรามีกี่อย่างมีอะไรบ้าง
ส่งหมดส่งหมด อ้าว
โอ้มีติบข้าว
เสนอต่อ
มีขันตักบาตรมีกระเป๋านะคะ
นี่ตะกร้าอะไรเอ่ย ตะกร้าอะไร
กระเป๋าเรามีหลายแบบค่ะ เป็นแบบช่วงช้อป
สวยงาม
เป็นเนี่ยนะ
ปิ้งแมนค่ะช่วงช้อปปิ้ง
สวยงาม ใบเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้อยู่ที่690ค่ะแมนค่ะ
โอ้บ่แพงเด้นี่คืองามแท้พี่น้อง
690ค่ะ มันเป็นอันนี้มันจีใบใหญ่กว่าค่ะ
โอ้ งามงามข่อยมากเลย
แมนค่ะ ตอนนี้
แต่ว่า
ใบนี้เพิ่งลองทำค่ะแม่ค้าลองทำใช่ค่ะ
เอาใบแรกเหรอโอ้โปรโมชั่นพี่น้อง60 บาท <laughs> ว่าหยอกว่าหยอก
ได้ค่ะ
แต่สวยมากค่ะท่านผู้ชม
แมนค่ะ
ใครสนใจนะคะก็สามารถทักแชท add ไลน์มาได้ add ไลน์แม่ค้ามาก็ได้แม่ค้าอยู่ ร้านตลอด
ใช่ค่ะ
รับ add ตลอดไหม
รับ add ตลอดค่ะ โทรมาได้ค่ะ 0928287036 ค่ะ
เบอร์ สวยมากสวยมาก
ใช่
ใบนี้ก็สวยนะ
ใบนี้ก็สวยค่ะ เป็นงาน
เจ๊ตังชอบใบนี้ค่ะท่านผู้ชม
จักสานใช่ค่ะ ตัวนี้มันจะใส่ได้เยอะค่ะ
เพราะว่า นั่นแหละใส่โทรศัพท์ทีละ5-6
ได้เยอะ
เครื่องอันนี้เหมาะมาก
ใช่
600ไม่แพงเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นเพราะว่ากว่าจะได้ตกแต่ละเส้นนะคะผ่านการเหลา
แมนแมน
การจักการเหลา
โอ้
โอ้ นางปวดหลังเลยค่ะ
งามงามอยากได้อยากได้พี่น้อง
ค่ะ
อยากได้นะคะอยากได้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นขันอเนกประสงค์หรือพานอเนกประสงค์เอาไว้เวลาเข้าไปใส่บาตรเนี่ยยิบใส่เลยยิบใส่เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
หรือเราจะไปทำเป็น เป็นจัดดอกไม้
เท่าไหร่คะนี่
ก็ได้ อันนี้250ค่ะใบใหญ่ ใบเล็ก200ค่ะ
บ่แพงพี่น้องบ่แพง สวยงามค่ะ อ่ะท่านผู้ชมชอบใบไหนคอมเมนต์มาเร็วๆ คอมเมนต์มาอันนี้ใบเท่าไหร่คะ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนของมันค่ะเพราะท่านในสารตัวนี้
อ๋อ อันนี้ประธานได้สารได้พี่น้องเอ้ย
แมน
เราไม่ให้สารเองดอกเพิ่นละสิสารเฮ้อแม่นอยู่บ่
แมนค่ะ
เพิ่นละสิสารเฮ้ออุดหนุนแม่บ้านแน่เพิ่นละอยากมีงานทำตลอด ใครอยากอุดหนุนละอุดหนุนได้นี่ นะคะ อ่ะอย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะเดินทางนะคะ มาไหว้ ปู่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะท่านผู้ชมสำหรับหลาย ๆ ท่านที่มาขอพรโชคดีเนาะ
ใช่ค่ะ
โชคดีตลอดนะคะ
แม่นค่ะมาแก้บนกันหลายคนแล้วค่ะ
ถูกหลายล้านแล้ว งวดนี้ฝาก FC ไว้ด้วยเนาะเมื่อกี้พี่เขาบอกเลขอะไรนะ
ไอ้เห็นบ่เลขเลยเขา
8เพลอเกาะ
18 18กับ85
85บ่885
885
แล้วก็18
18วันดี18
อ๋อทะเบียนรถ
เดือน8วันที่18เดือน8
วันที่18เดือน8แล้วก็885นะคะ อีหยังก็ได้ให้มี8พี่น้องเลย อ่ะ คือพากันเว้าดังแต่คือมันสิออกอยู่บ่ฮะ คือพากันเว้าดังแต่มันสิออกบ่
ออกออกออก
ออก ออกกันนะ
เนื้อทีมอ่านผู้อยู่หลังกล้องบนอะไรตัวได้ลองเบิ่ง
ฮะ ไม่กันเรากล้องหลายตัวแล้วเนาะ
ลองไปเบิ่งเกม
มันไม่ออกเลยอย่าอายเขาได้นี่ค่ะ
มันทำงานทุกตัวเลยใช่ไหมกล้อง
ทำงานทุกตัว อันนี้เพิ่งปิดไลฟ์สด
ทุกตัวเลย
แต่ว่าอันนี้เอาสองตัวก็พอแล้ว มันทำงานเยอะแล้วเมื่อกี้
ยอดมาก
วันนี้ลงไปแล้ว50คลิปวันนี้ <laughs> อ่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ซื้ออะไรก็ได้ให้มี8ซื้ออะไรก็ได้ให้มี8นะคะ1881 885นะคะ อ่ะเฮงๆรวยๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ ฝาก คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยสำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชาวัตถุมงคลนะคะ ID Line มาได้ S เล็ก T เล็ก 3251 เฮงๆรวยๆ สวัสดีค่ะ ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ